รีวิวข้างบ้านนะครับ ต้นอัญชันตอนนี้นะคะ เราก็ถอนออกไปหมดแล้ว ไม่ขายแล้วนะคะ อัญชัน เราจะมาขายผักชนิดอื่นแทนนะคะ ไม่มีแล้วอัญชันถอนไปตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งจะมาถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็ใบกะเพรา กะเพรานี่งามมากเลย นี่นะคะ แล้วก็ก็จะมีต้นตะไคร้ค่ะ แล้วก็จะปลูกตะไคร้แทนนะคะ เพราะว่าตะไคร้มันขายได้ ทำเงินมากกว่า หนุนดงตะไคร้ข้างหลังเลย อัญชันไม่มีแล้ว แล้วก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะ ที่ยังมีอยู่ ต้นใหญ่มาก สองสามต้น นี่ นี่ ว่างๆไอ้ตูดก็มาเก็บให้ แล้วก็ต้นดอกดาวเรืองก็ไม่มีแล้ว ก็ปลูกเป็นผักอื่นแทนนะจ๊ะ ตรงนู้นข้างคลองไปตรงนู้นก็ยังเป็นต้นตะไคร้อยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะทำตะไคร้ให้หมดทุกอย่าง นี่ตรงนู้น
มีตรงนี้ด้วย
ตะไคร้ทั้งนั้น อืม ถ่ายแล้วตรงเนี้ย ไม่มีแล้วนะจ๊ะ ไอ้นี้นะ เป็นต้นอะโวคาโดที่ฉันปลูก ฉันปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วรู้สึก แกดู ต้นมันเท่านี้
มันใหญ่แล้วไม่ใหญ่
จริงๆปลูกสามต้น อีกต้นหนึ่งตรงหลุมตรงนู้นมันตายไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง <laughs> นี่จะรดน้ำ เดี๋ยวมันก็เท่านี้แหละ ปลูกไว้ดิจะปลูกเอง ลงดินเองเลยเนี่ย ขุดหลุมเองด้วย ใส่ปุ๋ยเอง งามอยู่นะ เออ
นี่อันนี้นี่
เอาตา
นี่นี่นี่